รวมหนังใหม่น่าดูในครึ่งปีหลังของปี 2024 ที่ทุกคนรอคอยจะมีเรื่องไหนกันบ้างไปดูกันเลยครับ เรื่องที่ 1 Longlegs ว่าที่หนังสยองขวัญแห่งปีที่ได้คะแนนเปิดตัวจากเว็บมะเขือเทศไปถึง 100%เต็ม เรื่องราวของ FBI สาวที่ต้องถอดรหัสปริศนาจากเกมฆาตกร เพื่อหยุดยั้งความโหดเหี้ยมในครั้งนี้ โดยนิโคลัสเคสนะครับจะมารับบทเป็นฆาตกรโรคจิตสุดอำมหิตนามว่า Longlegs เรื่องนี้นะครับเข้าฉายวันที่ 1 สิงหาคมนี้ เรื่องที่ 2 ครับเอเลียนโลบูลัสหนังแฟรนไชส์ฟอร์มยักษ์ชื่อดังสยองขวัญสุดระทึกเมื่อกลุ่มนักสำรวจอวกาศรุ่นใหม่กำลังออกสำรวจสถานีอวกาศที่ถูกทิ้งร้าง พวกเขานะครับต้องเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตสุดบ้าคลั่งที่สุดในจักรวาล และต้องหนีเอาชีวิตรอดให้ได้ เรื่องนี้นะครับเข้าฉายในวันที่ 15 สิงหาคมนี้ เรื่องที่ 3 ครับ Joker Folie à Deux ภาคต่อของโจ๊กเกอร์ในปี 2019 ที่หลายๆ คนนะครับรอคอย โดยมาครั้งนี้นะครับควงคู่มากับฮาร์ลีควินที่รับบทโดยเลดี้กากาทั้งคู่นะครับโคจรมาพบเจอกัน รับรองว่าความบ้าคลั่งทั้ง dark และความดราม่าเข้มข้นอย่างแน่นอน เรื่องนี้นะครับเข้าฉายวันที่ 3 ตุลาคมนี้ เรื่องที่ 4 ครับธี่หยด 2 ความสะพรึงครั้งใหม่กำลังจะกลับมากับเสียงธี่หยดหลังจากที่ประสบความสำเร็จจากภาคแรกไป ครั้งนี้นะครับลุงยักษ์กลับมาล้างแค้นผีชุดดำอีกครั้ง เรื่องราวจะเล่าต่อจากภาคที่แล้ว ทั้งหลอนเดือดสะใจจะเต็มความยิ่งใหญ่กว่าเดิม บอกได้เลยนะครับว่าผมคนหนึ่งแหละครับที่ไม่พลาดอย่างแน่นอน เรื่องนี้นะครับเข้าฉายในวันที่ 10 ตุลาคมนี้ และเรื่องที่ 5 ครับ เรื่องสุดท้าย Gladiator 2 ภาคต่อหนังฟอร์มยักษ์มหากาพย์นักรบสุดยิ่งใหญ่ในรอบ 24 ปี เรื่องราวของนักรบผู้กล้าพาแผ่นดินทรราชการกลับมาของภาพยนตร์อิงประวัติศาสตร์ในตำนานที่ภาคนี้นำแสดงโดยพ่อเมคัส เปโดปาสคาลและโจเซฟควินใส่สุดปะทะความเดือดกันเรื่องนี้นะครับเข้าฉายในวันที่ 14 พฤศจิกายนนี้ แล้วเพื่อนๆนะครับเฝ้าคอยเรื่องไหนกันบ้าง หรือมีเรื่องไหนอีกที่รอคอย มาคอมเมนต์บอกเรากันได้เลยนะครับ
ลาโลภดูทุกเรื่อง